ทำศัลยกรรมในผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันยังไง ขอบอกเลยว่าแตกต่างกันชัดเจนค่ะ ไม่ใช่เรื่องของทรงค่ะ แต่ว่าต่างตั้งแต่โครงหน้ากล้ามเนื้อฮอร์โมนแล้วก็ความคาดหวังค่ะ โครงหน้ากายวิภาคก็แตกต่างกันเนาะ ผู้ชายกระดูกหนา ใบหน้าดูแข็ง เห็นมุมต่างๆ ชัดมุมกรามหมับโหนกอะไรเงี้ย กล้ามเนื้อหน้าเขาอะแข็งแรงกว่ากล้ามเนื้อหน้าผู้หญิงทำแล้วอะคมง่าย แต่ก็ละมุนยากไง นี่มันทำให้เราแยกออกแล้วระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ยกเว้นผู้ชายที่จะแปลงเพศเขาก็ต้องไปกินฮอร์โมนก่อน ให้มันลดความแข็งความคมลงไป ผู้หญิงอะค่ะกระดูกเล็กเส้นโค้งเยอะค่ะ ไขมันใต้ผิวมากกว่าทำแล้วหวานง่ายแต่ว่าบวมง่ายกว่า ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดผู้หญิงกับผู้ชายทำศัลยกรรมพร้อมกันอะส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะยุบเร็วกว่าค่ะ การออกแบบทรงก็ไม่เหมือนกันค่ะ ผู้ชายอะจมูกสันตรงค่ะ ไม่โค้งมาก คิ้วต่ำหน้าดูเท่ค่ะ ชั้นตาเล็กไม่หวาน เป้าหมายก็คือหล่อธรรมชาติค่ะ ผู้หญิงจมูกจะมี slope ค่ะ ตาหวานคิ้วดูเปิด เป้าหมายก็คือนุ่มละมุนค่ะ เทคนิคการผ่าตัดก็แตกต่างกันค่ะ ผู้ชายใช้แรงดึงมากกว่า ต้องมีอะไรต้องแบบต้องทำเผื่อการหดรั้งของกล้ามเนื้อด้วย ผู้ชายกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงไง แผลก็จะต้องยึดจะต้องแน่นค่ะ ถ้าทำเทคนิคเดียวกันผู้หญิงกับผู้ชายบางทีจะได้ผลไม่เหมือนกันค่ะ การฟื้นตัวและการยุบก็ไม่เท่ากัน ผู้ชายจะบวมน้อยกว่า แต่ถ้าคนไหนบวมมากจะยุบช้า เพราะว่าพังผืดเขาว่าแข็งกว่าค่ะ แต่ผู้หญิงอะบวมง่าย บวมเยอะ แต่ยุบไวกว่า เวลารอทรงจริงก็แตกต่างกันค่ะ ความผิดพลาดที่พบบ่อยก็คือ หมอที่เอาทรงผู้หญิงไปใช้กับทรงผู้ชาย เช่นทำตาให้มันโค้งแบบนี้มันก็จะดูกลมโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเอาทรงผู้หญิงไปใช้กับทรงผู้ชายหน้าก็จะหวานเกินค่ะ ถ้าทำของผู้หญิงอ่ะกับช่วงจมูกหรือว่าอะไรเงี้ยใหญ่เกินก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าทำผู้ชายตาใหญ่เกินก็จะกลายเป็นดูสาวอีกอะไรเงี้ย ผู้ชายอ่ะทำนิดเดียวก็เห็นชัดค่ะ สรุปก็คือผู้ชายต้องเน้นโครง เน้นความแข็งแรง เน้นจอลาย เน้นเห็นจอลายชัด ต้องดูหน้าไม่ย้วยไม่เป็นอาม่าไม่เป็นคุณป้า ผู้หญิงอ่ะจะเน้นเส้นโค้ง เส้นละมุน ตาโค้ง ตากลม จมูกมีปลายโค้ง ปลายกระจุก กระจิบหน้ามีแบบอะไรอะ volume ตรงนี้หน้าเป็นเส้นโค้ง หน้ารูปทรงไข่ หน้าทรงยูอะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงจะเน้นลักษณะความโค้ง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 เพื่อให้ละมุนทั้งหมดมันเข้ากันค่ะ ศัลยกรรมที่ดีก็คือออกแบบตามเพศตามโครงหน้าตาม character แล้วก็ตามความต้องการของคนไข้โดยที่คุณหมอต้องอธิบายให้ชัดเจนค่ะ